สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ตาก็มาเที่ยวเต่างอยนะครับ ตามาเที่ยวเต่างอย ตอนเช้านะครับ หลังจากไปให้ อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่นา ที่นาครับ ตาก็มาลงมาเต่างอยนะครับ ลงมาเที่ยว ลงมา หาโชคที่เต่างอย ที่พญาเต่านะครับ พญาเต่า ตาก็มาเดินสะพานนะครับ มาเดินเล่น มาเดินสะพานตรงนี้นะครับ ก็ แต่ก่อนตาก็มีเพื่อนมา วันนี้ตามาคนเดียวนะครับ ขาดเจ๊โกไปแล้วก็โอ้โห ไม่มีเพื่อน เนาะ ขาดหลานชายหลานสาว เขาไปเที่ยวทะเลนะครับ เขาไปเที่ยวทะเล ตาก็มาเที่ยว น้ำพุงนะครับ ลำน้ำพุงนะครับ ลำน้ำพุงนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวตากลับกล้องให้ดูนะครับ โน่นครับ ดีไม่มีเสียงเพลง ถ้ามีเสียงเพลงโอ้โห ติดเหลืองครับ เนาะ ไม่มีเสียงเพลงติดเหลืองครับ วันนี้ตาพามาเที่ยวเต่างอยครับ อำเภอเต่างอย เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีก ที่หนึ่งนะครับ อีกแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดสกลนครนะครับ ของจังหวัดสกลนครนะครับ ครับเดี๋ยวตาไปหาโชคก่อน ตาไปดูหาโชคก่อนนะครับ เผื่อมีโชคนะครับ โน่นครับพญาเต่า เดี๋ยวตาจะไปถ่ายเต่านะครับ ถ้าหากใครมีโชคนะครับ ติดตามดูนะครับ ติดตามดูนะครับ มีคนมากราบไหว้สักการะบูชาพญาเต่า ไม่ขาดนะครับ โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
พระบารมีพระโพธิสัตว์เจ้าพระบารมีองค์พระยาเต่างอย ขอองค์ได้โปรดแผ่บุญญาบารมีมายังท่านทั้งหลาย ที่มาร่วมกัน
น้องแมวนะครับ น้องแมวนะครับน้องแมวนะครับ ครับ มีแม่ค้าขายของเยอะนะครับ มีหมดนะครับ มีตลาดของกินเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวตาไปต่อนะครับ ไปซื้อกับข้าว ขึ้นไปกินที่บ้านนะครับ ซื้อกับข้าวกันนะครับ กลัวสิติดลิขสิทธิ์นะครับ มีเสียงเพลงนะครับ ไปซื้อตำอะไร คุณน้าต่ายกินก่อนนะครับตำรวมมิตร ตำปูทะเล โอ้โห ตำปูทะเลตำรวมมิตร ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า มาถึงอำเภอเต่างอยแล้วนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายไปทางโรงพยาบาลนะครับ ไปแล้วครับ ไหนเนาะ ก็ธกสเต่างอยนะครับธกส สายสั่งซื้อ สั่งซื้ออะไรสั่งซื้อตำนะ เดี๋ยวจะไปดูว่าใต้ต้นมะขาม มีอะไรไหมไก่ย่างวิเชียร โอ้ร้านนี้มั้ง ช่างโจ้สงสัยร้านนี้แหละ ร้านนี้มั้งร้านนี้มั้ง ไก่ย่างวิเชียร เดี๋ยวก็ไปดูก่อน ครับถึงร้านอาหารแล้วครับ ถึงร้านอาหารแล้วนะครับ ครับตาก็มาถึงร้านค้าแล้วนะครับ ตามรวมทะเลตามพระสายสั่งนะครับ มาแล้วครับจะซื้อปิ้งไก่ด้วยนะครับ ปิ้งไก่ปิ้งไก่ด้วยนะครับ ปิ้งไก่ก็น่าน่ากินนะครับอร่อยนะครับ ตามรวมทะเลร้านนี้อร่อยนะครับร้านนี้นะครับ อยู่บนเขายังชอบเลยครับ อยู่บนเขาก็โอ้โห เข้ามาร้านนี้นะครับ ใครได้กินแล้วติดใจนะครับไก่ย่างนะครับตามรวมทะเล ตาก็ต้องรอคอยก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าท่านทำให้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เวลา เจ็ดนาฬิกาทำบุญตักบาตรณวัดสิริมังคละเตางอย เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปชมการแข่งขันเรือพายรอบชิงชนะเลิศเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรม